ນີ້ ໂຄມເລີຍທຸກຄົນ. ໂອ້ ໄດ້ຊ້ຳ. ນີ້ ໄດ້ປະມານ 4-5 ໂລແລ້ວທຸກຄົນເອີຍນີ້. ເອົາ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີຜູ້ຕິດຕາມຮັບຊົມ ສະບາຍດີຍາມແລງໆ ມື້ນີ້ທຸກຄົນ ຢູ່ໄຮ່ຄືເກົ່າມື້ນີ້ທຸກຄົນເດ້. ມື້ນີ້ນະ ໂອ້ ບັນຍາກາດດີຂະໜາດມື້ນີ້ນະ ຝົນຕົກແລ້ວນີ້ ແຕ່ວ່າຕອນລົມຕອນຟ້າແປ້ນະ ບໍ່ໄດ້ອັນເປີດຄລິບທຸກຄົນເດ້ ຢ້ານທຸກຄົນ ບໍ່ ແຕ່ຢ່າເວົ້າແມ ເບີໄມ້ຈົນຫູເປັນລາວໄປຫັ້ນນະ. ມື້ນັ້ນນະ ຄົນຢ້ານລົມຢ້ານຝົນກໍມາຊົນນຳຕຸ້ມໄກ່ນີ້ <laughs> ນີ້ຫຳໂນກັນເລີຍນະ ນອນຕັກໂພຫຼັບເລີຍນະ ພໍ່ແມ່ເພິ່ນລັກຫຼີເນາະ ຜູ້ຢູ່ຜູ້ຢ້ານ ຜູ້ ດຽວມື້ແລງທຸກຄົນເດີ ຊິບໍ່ໄດ້ມື້ແລງແລ້ວ ຊິຄ່ຳໆນີ້ກໍຂຶ້ນແລ້ວນີ້ ຝົນເອີ້ນຈັກໜ້ອຍກໍຊິຂຶ້ນໄປຫາຈັບອຶ່ງຄົນເດີ ໄປຕິດຕາມໄປເບິ່ງນຳກັນ ໄປກັບລູກຊາຍເດ້ ໄປບໍ່?
ໄປແລ້ວ.
ສອງຄົນ ຄົນຂຶ້ນດ່ານພຸ້ນລະນີ້ ຝົນຕົກແຮງແລ້ວ ປ້າເອີ ຫຳນອນຢູ່ຖຽງນີ້ ສອງແມ່ລູກເພິ່ນໄດ້ຢູ່ດອກ ເພິ່ນວ່າມີຢ້ານຫຳ. ເອີ້ນແລ້ວບັດນີ້ທຸກຄົນເດີ ແຕ່ວ່າຍັງປຶງປັງປັງມາຢູ່ນີ້ ຍັງປຸກເປັກປຸກເປັກຢູ່ ໂອ້ ຖຽງກະເປະເບິດທຸກຄົນເດີ ລົມມັນລົມອີ່ຫຼີຫຼໍນະ ທາງບ້ານບໍ່ມີຝົນເລີຍເດ້ຫັ້ນນະ ແຈ້ງກະປ້າງຢູ່. ດຽວຊິເຕັມເຄື່ອງເຕັມຂອງຂຶ້ນໄປຫາຈັບອຶ່ງຄົນເດີ. ໂອ້ ມັນແຕ່ມັນໄດ້ແຫ້ງບັດນີ້ທຸກຄົນ ຝົນຕົກຮ່ຳແລ້ວນະ ຢາງກະເຊັ່ນດິນດານດິນດານຢູ່ ຈົນເບີມັນແຫ້ວໝົດຢາງນະ. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ ຄ່ອຍເຫັນໂອ້ໂຫເລີຍທຸກຄົນນະ ແດງຈະລ້ານຢູ່ພຸ້ນນະ ກຳລັງເລີ່ມມາອີກນະຝົນນະ. ໂອ້ ເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງຂຶ້ນໄປຈັບອຶ່ງກ່ອນມື້ນີ້ນະ ຍັງອຶ່ງກ່ອນ ຫາຊາກໂຄມຊາກຫຍັງກ່ອນ ເປັນແນວໃດເດ້ໂຄມເຮົາເນາະ.
เซ็กโคมก่อน เริ่มแล้วบัดนี้ทุกคนเริ่มออกไป หาจับอึ่งแล้วนี่นะ ไปกับผู้ชายได้สองคน
เกมคล้องเกมคล้อง
เกมคล้องเกมโคมโคมมาหรือเปล่า
บ่ ใส่สองตา
ใส่สองตา
ไปน้ำเดียวและหูดี
ใส่โคมโหเดียวสองคนเฮ็ดบัดนี้ เฮ็ดแนวใด
ยางแห้งเดียว
ไปทุกคนคำละไป ตะเวนกำลังแดง
เอาละโคมโมนั้น
เอาเลยไม่มาแล้วทุกคนมาคนนี้จับเอาอื่นก่อนไป เสร็จ
เยอะนี่แม่
นะเสื้อของ นี่ไม่มาแล้วทุกคน จับเอาตามทางนี่ แต่ทางต่อยังบ่ทันฮอดทุกคน
เฮ็ดคือแม่นอะไรเห็น นะโป๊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 ะ
เออ อึ่งเฮ้ยทุกคน มานี่เลยโอ้อึ่ง อึ่งผู้ จับมันนำทางทุกคน
แม่นเราหอยรถมือ
ผมมือนี่ก็ไป ฮอดด่านแล้วทุกคน สิหาบอนป้ารถไปสิขึ้นลงไปก้านอยู่ ห้วยปอดทุกคนเลย มืดคักในฮอดด่านนี่คือยามฝนแล้วมันนี่ทุกคน น้ำไหลสว่างแล้วบาดนี้นี่ ไปโคมแล้วบัดนี้ทุกคนนี่ ทางนี้มืออื่น
เอา
ลงค่อยปอนแล้วนะลงไปเบิ่งค่อยปอนแล้ว ลงไปเบิ่งน้ำมันมีจะขึ้นเริ่มฉี่ฮอดนั้น หนองน้ำนะทุกคนแต่ว่า หนองตัวเฮาจะไปนี่ บ่ เวทีก็มันมีน้ำหลายก็ หนองตัวนี้เนี่ยหนองสายตูบเขานั้นนะทุกคน ตอนเฮาจอดรถเมื่อวานนี้นะ เฮาสิลงโกนปอดเพราะบ้านนี้ไป เบิ่งอึ่งนี่มันโหงหลายแล้วก็สิลงโกน สองคนกับลูกชายได้นะ เก็บเก็บเก็บ ลงแล้วท่าน หนำคือบุหลายเนาะโอ้ตัวน่ะ
ตัวนี้
โตอึ่งโพดทุกคน
บ่มีเติม
คนมานะมิด
ยามก่อน ลงห้องลงทางนั่นเหรอวะ
เออทางตัวเคยลง
ทางลัดนั่น
นะนั่นเก็บมาอีกเด้อรีบลงนะ ไปเธอลูกชายเอาอยู่นี่ก่อน ค่อยลงไปเบิ่งอยู่โกนก่อนมันละหองบ่ โอ้เสียวนะ เอาขึ้นมาตะโกนคนเลย ได้แยกทางกับลูกชายลูกชายลงเครื่องหลุม ค่อยขึ้นไปทั้งเทิง เพราะว่าสิไปน้ำเดียวก็ ยันอึ่งบ่พบอึ่งหองกับผู้นึงบ่ได้ก็ บ่ได้คู่คน แยกทางกันไปแล้วใครได้ผู้นึงมีได้ผู้นึงได้คน ค่อยจะขึ้นไปเบิ่งทั้งห้วยแบบดันประเพิ่งก่อน ลูกชายลงไปทางเบิ่ง ทางด่านโด่งเขาผ่านมาเมื่อกี้นี่ มาพี่ก็มีคนนะคน โอ้ ได้ปะ ได้ปะ เหรอ หมอ ทำได้อึ้งเลย เขาเอาก้อนแล้ว ฮะ เขาบอกควางให้ปอดทุ ฮะ เออ เขาควางให้ปอด เห็นมันลงลายเยอะทุกคนนะนี่นะแต่มันลักอึ้ง โอ้ย เนี่ยคนนี้มาก จุ๊บ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ถูกชาวบ้าน กอดแล้ว กบ กบ นี่ อยู่หลุมก็มี ชาวบ้านกับก้านก้อนแล้วทุกคนนะ มาเก็บน้ำดัง ไม่หลายเท่านะ มันหอนบอนละโตบอนละสองมันแม่นฮอด หองหลายบอน ลงไปเบิ่งจะหลุมนี่ มันเป็นว่างเพื่อว่างมันอยู่นะ แยกกันกับลูกชายลูกชายไปทางหนึ่ง ค่อยมาทางนี้คนนะ เพราะว่าจะไปมันเดียวเพราะยัน มันบ่ได้เพราะบ่ได้คู่คนกันแยกทางกันไปใครได้ คนหนึ่งบ่ได้คนหนึ่งได้ มันแม้ชาติห้องบนเดียว ห้องต่ำ พล้านขี้หิน บ่ละโตบ่ละซองมันน้องกันทุกคน โอ้ย นี่เสียโกกอยู่หลุม ลงเอาได้ตอนนี้อยู่มันเป็นโหเป็นเทวตอนนี้ ห้องก็บ่ได้ทุกคน บงโลบ่มันมีแต่บงโล โอ้ยลงมาสบะนี่แล้วอื่น นิดเลย อีกตัวเดียว มันบ่แม่นซ้ำมันฮ้องกัน เป็นก้อนเป็นกลุ่มเจ้าคนเนาะ นั่นฮ้องบนโตบนเลอนะมันน่องกันไป มันเสียงมันดัง นี่โอ้ย มันลิดน้ำ บ่ม วังเล็กวังใหญ่ โคมเลย ไป โอ้อยู่คัดพด จับ จับ โอ้ยบ่ทันซัก โคมแล้วทุกคนนะ ปโลมันบ่ทันนี่เก่งจับบ่ทัน มันบ่ต้องลาย โอ้กันปองทุกคนเริ่ม เยอะ ก้านปองก้านปอง โอ้ปากกังตัวใหญ่ โอ้กันปอง หากินอื้ออย่างเงี้ย โอ้ลังลอยๆอย่างนี้ โอ้ปากกังก็มี โอ้ นี่สองโตแต่บ่ลงอ่าวทุกคน มีงูนะงูกันปอง แล้วปากกังสิจะขึ้นย้ายวัง โอ้มีน้ำเดี๋ยวนี้บ่แห้งเนาะ หลังคน ไปเอาสิเลาะขึ้นเทิงคนหนึ่ง นี่ทุกคน นี่ เริ่มโคมแล้วทุกคนนี่ เริ่มโคมแล้วดิ มันหงอยู่อ่างเพื่ออ่างมันขึ้นหลายคนเด้อ เพราะเป็นอ่างนะ นับเสียงอึ้ง โอ้ไม่ได้สัก มันจะทับนะครับทุกคน ของวางวางทำ ลอยมาแล้วทุกคน โอ้ มีเสียงอึ้งหองมันมาเองนะ ต่ออึ้งคนนี้มันดอกมาแล้ว ดอกมาเองมัน เฮาอึ้งต่ออึ้งคนนี่ ดอกไม้นั่นแล้วก็ได้ส่งสามโตนี่ ต่อเอาทุกคนนะ เขาได้อึ้งหองแล้วเขาต่ออึ้งแหมมีแต่อึ้งแหมมันดองลงมา เขาก็ได้สามโตทุกคน นี่เขาสิฟังเบิ่ง เพราะว่าเขาก้านอึ้ง ภูหมดแล้วนะยังเหลือแต่อึ้งแม่นะมันจะลงมานะ เขาก็ได้สามโต โอ้นี้ก็ดึกเติมแล้วทุกคนได้9 โมงแล้ว มาอีแล้วทุกคน ที่ดินยังเป๊ะอยู่เอาที่ดินยังห้าวอยู่เขาอยู่หลังมัน อึ่งแม่โตใหญ่ๆเลย ลักดองมาเลยคน หาก็ได้สี่โต เฮาปะให้มันฮ้องแล้วก็ ทาอึ่งตะแหมทุกคน อึ่งนี่เติมใหญ่ อึ่งใหญ่ทุกคน ส่วนลูกชายจักเพิ่นละได้จักเพิ่นละอึ่งค่อยได้หลายเติบแล้วนี่ อึ่งโพด แล้วก็อึ่งยะ อึ่งยางนำ นี่ ได้ประมาณ 4-5 โลแล้วทุกคนเลยนี่ น่าจะหมดแล้วทุกคนนะ ย้ายหม่องก่อน บัดนี้สิเลาะลงพุ้น ลงอันตะโลงพุ้นทุกคนเลย เลาะเมือเลยนี่ เดี๋ยวนี้ก็ดึกเติบแล้ว 9 โมงหา 10 โมง มาฮอดนี่ก็ฝนเริ่มตกนี่แหละทุกคน ฝอยมาอีกแล้วฝนนะ โอ้ น่าเดินก็เนาะ ทั้งเดินแจ้งทั้งฝนตก โอ้ย อุดมสมบูรณ์แล้วบาดนี้ทุกคน ไม้นี่ได้เหื่อได้แห้งแล้ว ฝนตกนี่แหละ เฮาสิไปหาบ่อนเผอฝนนี่ก่อนทุกคนเด้อ เผออึ่งออกอีกซ้ำแจ้งทุกคนเลย ตอนนี้เฮากลับมาคืออยู่ฮอดไฮ่แล้วทุกคน อย่าแล้วกันอึ่ง เมื่อยแล้วทุกคนนะ ย่างมาจะถึงห้วยแล้วเดี๋ยวนี้ อึ่งเฮาก็ได้หลายเติบก่อน พอได้กินอยู่ ฮอดเถียงแล้วทุกคน โอ้ ของลูกชายหลายแท้บ่ ใส่ กดเบิ่งดู โอ้ ทั้งเป่าทั้งเพิ่นเลย อ่ะทุกคนแจ้งละบัดนี่ ฟ้าฝนก็โบนี่มืดปิ้งๆคือเก้าฟ้าดึงตั้งอยู่ คือสิตกมารอบสองบ่ทุกคนเลยนี่สิข้อยก็สิ นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วนี่สิกลับบ้านทุกคนเลย เมื่อหาโตกาตกบุงก่อนนี่ คือสิฮอดยามฝนคักแล้วทุกคนในบ้านนี้นะ ฟ้าดังปังปังนะอึ้งก็ยังบ่ทันแนวออกมาเลยทุกคน ทันได้ทอออกเลย ฟังเอาเสียงฟ้าดัง ทำโน่ลูกเด้อเด้อเด้อลูกเด้อบ่เมื่อบ่ ตัวนอนตะหายพี่บ่ โพเมื่อได้ ได้เมื่อได้ อึ้งก็ได้ทุกคน
โอ้2 โลเว้ย เนื้ออยู่ขึ้นไปแล้ว
เข้าโฮมเดียววะ
เพาะโหมบ่
อ๋อถ้าเอานี้ก็ได้
แจ้งแล้วแจ้งหูแจ้งตาอะไรนี่ของลูกชายทุกคน
โอ้ยตายแล้วเขตนะ
โอ้ยนี่ก็ตายแค่เดียวกับปาดมือได้หักแข็งได้กับกบ ลูกชายตัวนี้ กบก็ไม่ได้หักแข้งช่างก็ไม่ได้หักแข้งมันเลย ทำนัวเอ้ยเห็นนะบังได้เห็นนะเห็นนะอ๋อ ตื่นมายากแต่คนนี่ได้ตื่นมานี่แหละยากแต่ทำนัวน้อยนี่แหละ กินกาแฟก็เด้อหำเอ้ยโพกินกาแฟก่อน
อึ้งเขตอย่างไม่จังพ่อเขตจังตาย นะเขตอย่างนี่มีเมนอึ้งนะ
เอาหำฮะเนาะ หอนะเนาะเอาหำฮะเนาะเฮ็ดอย่างก็บ่เลอน้องละ เอ้ย โอ้ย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 เอาทิ้งแล้วของโพดนะ กบกับปาดไปหักแข็งเลย โอ้ตะกปูค่ายก็เอาเห็น เดี๋ยวเปิด
มีโลโลตานะ
เนี่ยชิ้นชวนกับปาดกบ
โอ้โห
สองตัวไม่ว่าตายหมดแล้วอึ้ง โอ้อะชึกอะชึน อะชึกอะซึนอะชึกอะซึนอะชึกอะซึน ตัวอึ่งทุกคน
37 โต
อึ่งนะ
มันมีนับในห้องหนูซะ
เลอะอึ่งเลอะเพอแล้วนี่ก็เมื่อบ้านทุกคนในวันนี้นะ มันได้อยู่หายมันนี่ขี้ฮุบมานี่เฮาปัดวันนี้นะเฮาไปเฮ็ดน้ำมุกการน้ำบุ้งก่อนฝนตกแล้วทุกคนนะ เขาว่าฝนมันตกห้องแต่บ้าน
ตรงห้อง
ลุงแล้ว ตื่นมากะเต็มเคิงเต็มคลองปุ๊บบับปุ๊บบับทุกคนเลย สิเมื่อบ้านบัดนี้นะนี่เอาเคิงขึ้นรถเรียบร้อยซ้ำจะไปกองเทพทุกคน <laughs> สิเมื่อฟ้ามหาโตกาอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรขอขอบคุณขอบใจผู้ที่ตามนะครับชมมาแต่ต้นจนจบเดี๋ยวเมื่อเอ็ดคลิปกินต้มอึ่งอยู่เถียงหน้ามันนี้ทุกคนเลยโตกาพร้อม นะมืดฝนเป่งๆอยู่จังมันสิห้ามนำทางมาเลยเลยแหละทุกคนนะนี่
เอาเมื่อแล้วมันก็ทิ้ง
หำโน่กับเมื่อแล้วนี่ มาเฮาก็สิฮุบเมื่อหมดทุกคนเลย
ตัวนี้